ใส่ตับแน่ ห่อ นี่ นี่ ผ้าขี้ริ้วห่อทองผ้าขี้ริ้วห่อตับ นี่ เมนูมื้อนี้ จุซี้นงัวแจ่วดีขมขมขมอำลำส่วนว่าสิเป็นจังใดนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮัก ทุกทุกคนทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลเพื่อนๆจ๋ามามามากิน จุซี้นงัวน้ำโบจ้าเพื่อนๆนี่เห็นบ่เป็นอ้วนลั่วสะเพื่อนๆจ๋านี่สิมีซี้นงัว ตับงัว คูคันนาแล้วก็ผ้าขี้ริ้วงัว หรือว่ายองัวเนาะ แล้วโบก็ไปได้ดีงัวมางามงามเพื่อนๆจ๋าดีงัวสดๆใหม่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่มาจุกินกับน้ำแจ่วนี่จ้าเพื่อนๆนี่ แจ่วดีขมๆขมอำลำจ้าเดี๋ยวโบสิเอาบีงัวใส่ก่อนเด้อเพื่อนๆ ตัดแก๊บนี่ นี่จ้าบีงัวสดๆใหม่ๆนี่เทบีลงไปเอ้ยคนๆนี่ บีงัวแท้ๆนี่หวานหวานเด้อเพื่อนๆ ซีมเบิ่งบัดนี้นะ อืมหวาน บีงัวแท้ๆนี่หวานเด้อเพื่อนๆแห้งใส่แห้งหวาน อืม ก่อนที่จะไปกินจุซี้นงัวเดี๋ยวโบสิมาขอเพิ่มพลังก็จะเพื่อนๆนี่เฮ้ย
Param pam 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 param param pam sumabay lang sa bayo sarap sa.
ซื่นใจ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
โอเคเพื่อนๆส่วนว่าสิแซ่บสินัวเพียงใดเดี๋ยวมาซีมพร้อมๆกันน้ำโบเลยเริ่มคำแรกแหกมัน นี่ อืม แซ่บ ขมอำลำอำลำคูคะนางัว นี่ อืม ต่อไปมาลองซีมเบิ่งตับบัดนี้นะ นี่ จุตับ เจียวบีขมขม อืม แซ่บ สุดยอดเลย ต่อไปผ้าขี้ริ้ว นี่ อืม อืม แซ่บขนาดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวบัดนี้โบสิพาซุมเจ้ามาห่อกินเด้อบัดนี้เด้อเพื่อนๆ นี่ผ้าขี้ริ้วงัว คูคะน้า ซีนงัวบางๆ ซอยบางๆ นี่ ตับงัว นี่ห่อแบบนี้นะพัน นี่ อู้เห็นบ่เพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้านี่ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง อืม นี่ อืม อืม ชอบ เอาอีก เอาอีก อืม ซีนงัว อืม ซอยบางๆ ตับ นี่ห่อกิน ซาซิมิลาว นี่ เข้าปาก อืม สูตรน้ำแจ่ว แซ่บแท้แซ่บว่าท่านผู้ชมเอ้ย นี่ อืม อืม ขมอำลำ ยำกรุบกรับกรุบกรับ อืม นี่ คูคะน้างัว อืม ยำกรุบกรับกรุบกรับ อารมณ์คือกินหอยเซลล์ซาซิมิ ผ้าขี้ริ้ว นี่ ผ้าขี้ริ้วนี่แซ่บแซ่บกรอบขนาดเลยเพื่อนๆจ๋า นี่ อืม สุดยอด ให้ซิปเต็ม มาห่อกินอีกพี่น้อง ห่อคือห่อเมี่ยงนี่ นี่ก้านหอมบัว อืม ซีนตอนบางๆ ใส่ลงไป ใส่ตับแน่ ห่อ นี่ นี่ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ผ้าขี้ริ้วห่อตับ นี่สุมเจ้าเอ้ย
หนึ่งสองสามไปอะเก็บส่งไม่อยู่เฮ้ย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 ทำไมมันเมาอย่างนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
อืม แซ่บแท้แซ่บว่า นี่ อืม ยองัว อืม โบมักยองัวนี่แหละมันกรอบกรอบเพื่อนๆหวาน
やめてください。
ตับงัว อืม นี่ อืม อืม แซ่บหมักไส้ อืม ติดใจยองัว ยองัวแซ่บอีหลีเพื่อนๆ นี่ อืม แก้คาวอีกจากบาทก่อนเพื่อนๆ สุดยอดเพื่อนๆเอ้ยแซ่บหลายแซ่บแท้แซ่บวาเพื่อนๆคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆโบฮักเพื่อนๆเมื่อ ทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบายโบฮักเพื่อนๆเมื่อทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบายอืม อืมบ๊ายบาย ค่ะ